สวัสดีครับ พบกับช่องทีเด็ดบอลน้าเอาอยู่เหมือนเดิมนะครับผมทุกวันสำหรับวันนี้นะก็หยิบมา1คู่นะครับผมสำหรับแนวทางตัวหน้า YouTube ตัวฟรีของช่องน้าเอาอยู่นะครับ ก่อนจะไปทีเด็ดคืนนี้นะขอไปสรุปผลงานในตัว VP แล้วก็ตัวหน้า YouTube ของตัวเมื่อคืนย้อนหลังนะครับผมที่ผ่านมานะก็ให้ฝั่งลิสบอนไปนะผลก็จบที่2-0นะครับผมก็ไม่มีผิดพลาดสมาชิกที่ติดตามแนวทางช่องของน้าก็ยินดีกันไปด้วยนะครับผม ก่อนจะไปทีเด็ดคืนนี้อีกครั้งนะผมนะไปสรุปผลงานในตัว VP ก่อนนะครับผมนะให้ฝั่งลีกโปรตุเกสสปอร์ติ้งลิสบอนไปเช่นกันจบที่2-0ก็ไม่มีผิดพลาดอะไรทำให้สถิติตอนนี้นะผมของเดือนนี้ได้มา16เสมอ2พลาดไป3นะผม สมาชิกที่ติดตามช่องของน้าสามารถดู EP ย้อนหลังได้เลยนะผมนะสรุปให้ทุกวันนะผมเป็นแนวทางก็รีวิวตามผลงานจริงนะผมมีผิดพลาดเป็นปกตินะครับผมแต่วันนี้ก็บวกๆก็ยินดีกันไปสำหรับตัว VIP ของน้านะผม สำหรับแนวทางสเต็ปตัว3นะเมื่อคืนนะให้ไป2ชุดนะผมก็เข้าหมดนะครับผมเป็นแนวทางสูงแรกชุดแรกก็กินเต็มหมดนะครับผมชุดที่2ก็กินเช่นกันนะครับผมสำหรับสเต็ปที่ผ่านมาสนใจอยากได้แบบนี้ก็สามารถสอบถามน้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแนวทางการติดต่อนะทิ้งไว้ใต้คลิปเช่นกันนะครับผมหรือกดที่โปรไฟล์ของช่องของน้ามาได้เลยนะผมสำหรับแนวทาง3เต็งเมื่อคืนเข้า2พลาดไป1นะผมของวันที่25ที่ผ่านมาสำหรับตัวเมื่อคืน นามาสรุปใน VP ให้นะผมแนวทางสมาชิกก็บวกๆกันไปอยู่แล้วนะในตัว VP ของน้านะผม เผื่อใครสนใจครับอยากไปบวกต่อในครอบครัวเดียวกันแบบนี้ที่น้ารีวิวให้ก็สามารถติดต่อน้ามาได้เลยนะผมหรือสอบถามใต้ คลิปได้เลยนะผมสมาชิกน่าจะดึงเข้า VP ฟรีๆนะสำหรับฟุตบอลคืนนี้นะหยิบมา1คู่นะผมไปที่ลีกอิตาลีนะซีรีส์ เอยูเวนตุสเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลนเซ่นะผมมาดูสถิติของทั้งคู่นะครับผมเคยเจอกันมาแล้ว5ครั้งนะผมเป็นฝั่งยูเวนตุสนะครับทำได้ดีกว่าชนะไป3ครั้งได้เสมอไป2ครั้งนะผม แมตช์ล่าสุดนะผมปีล่าสุดที่ผ่านมาก็เป็นฝั่ง ยูเวนตุสนะครับเปิดบ้านนะผมเอาชนะไป2-1แน่นอนนะครับคืนนี้ก็เป็นฝั่งยูเวนตุสเป็นฝั่งมาต่อของเลนเซ่นะผมน่าจะต่อเยอะเลยทีเดียวราคาแพงน่าดูเดี๋ยวเรามาดูสถิติของ ทีมเยือนก่อนนะครับผมเป็นเลนเซ่6เกมที่ผ่านมาสถิติดีมากนะผมรวมทุกรายการเสมอแค่2เกมที่เหลือชนะหมดนะผมชนะไป4ครั้งนะครับผมของเลนเซ่นะผมรวมทุกรายการล่าสุดก็ชนะมา1-0เมื่อเล่นในบ้านนะผม มาดูเกมเล่นนอกบ้านของเลนเซ่นะผมฤดูกาลนี้นะ10เกมที่ผ่านมาต้นเกมฤดูกาลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมแพ้ไป4นัดรวดนะผมไปเยือนนอกบ้านนะผม แต่แพ้ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่เนาะ10เกมที่ผ่านมาชนะแค่2ครั้งได้เสมอไป3เกมนะสำหรับฝั่งเลนเซ่นะผมมาดูเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสนะครับผม6เกมที่ผ่านมาชนะไป3เกมได้เสมอ2ครั้งแพ้ไป1ครั้งนะผมออกไปเยือนล่าสุดแพ้4-0นะผมนอกบ้านสำหรับยูเวนตุสช่วงนี้นะผม 10 เกม 10 นัดที่ผ่านมารวมทุกรายการที่เป็นเจ้าบ้านนะครับผม 10 เกมที่ผ่านมาชนะไป 5 เสมอไป 3 แพ้ไป 2 ล่าสุดก็เล่นในบ้านมาชนะลาซิโอนะผม ถ้าจำไม่ผิดชนะไป 3 ประตูต่อ 1 ในบ้าน มาดูอันดับตารางคะแนนครับของทั้ง 2 ทีมนะผมระหว่างเลนเซ่กับยูเวนตุสนะครับผมตอนนี้อันดับตารางคะแนนตอนนี้เลนเซ่นะครับรั้งอันดับ 3 นะครับผมแข่งไป 5 เกมได้ชนะไป 3 ครั้งเสมอ 2 ไม่แพ้เลยนะครับสำหรับฝั่งเลนเซ่นะผมฝั่งยูเวนตุสนะผมแพ้ไป 1 เสมอ 1 ชนะไป 3 นะผม ทั้งสองทีมห่างกันแค่ 1 แต้มนะผมเลนเซ่มี 11 คะแนนส่วนยูเวนตุสมี 10 คะแนนตามหลังแค่ 1 คะแนนสำหรับคืนนี้มาลุ้นกันนะผมอย่างไรก็ตามนะถึงแม้สถิติเกมออกไปเยือนของเลนเซ่ ล่าสุดอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะผมก็เสมอมา 3 นัดติดนะครับผมก็ดูจากฟอร์มรวมทุกรายการนะผม 6 เกมที่ผ่านมาเลนเซ่ยังไม่แพ้เลยนะครับผมก็เสมอไป 2 ชนะไป 4 เกมเลยนะครับผมล่าสุดก็ชนะมาส่วนยูเวนตุสนะผม 3 นัดที่ผ่านมาชนะ 2 แพ้ไป 1 เกมในบ้านล่าสุด 3 เกมที่ผ่านมาแพ้ 1 เสมอ 1 ชนะ 1 นะครับผมโดยรวมแล้วก็กลุ่มกำลังทีมก็น่าจะพอๆกันแต่เรทราคาคืนนี้นะสามารถเช็คในเว็บได้เลยนะผมราคาเปิดมาแพงมากก็อยู่ที่ลูกครึ่งเลยนะครับผมนามองว่าคืนนี้เลนเซ่น่าจะยันไหวได้แน่นอนนะผมก็ขอไปทางทีมเยือนเลยแล้วกันนะครับผมชื่อชั้นไม่ต้องห่วงแต่ราคามันต่อเยอะนะครับผมก็มองว่าเลนเซ่น่าจะเอาอยู่นะผมสำหรับแนวทางคืนนี้เผื่อใครนะผมแนวทางไม่ตรงกับน้าก็สามารถสวนทางได้เลยหรือสอดปล่อยผ่านคลิป YouTube ตัวนี้ได้เลยหรือไปผ่าน EP ต่อไปนะผมติดตาม EP ต่อไปได้นะผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ